สวัสดีเด็กๆ วันนี้พี่พาเพลินมาปั่นจักรยานขาไถ ที่สวนสาธารณะ แถวแถวศรีราชา โอ้โหสวนสาธารณะสวยมากเลยนะเด็กๆ เขาจัดเป็นระเบียบมีคนมาออกกำลังกายเต็มเลย ไปแล้วพี่พาเพลินเร็วมาก แล้วแม่จะไปทันไหมเนี่ย
เราต้องมาบุกก่อนแน่ๆ เดี๋ยวพี่ดูถามว่า
โอ้โหไปแล้วไปแล้ว แม่ไม่ทันแล้วเด็กๆ พี่พาเพลินเร็วมาก เอาตีโค้งแล้ว กลับมาก่อน กลับมาก่อนพี่พาเพลินกลับมาก่อน พี่พาเพลินรอแม่ด้วย โอ้โห พี่พาเพลินรอนิดเดียวแล้วก็ไปนู่นเลย มีคนมาออกกำลังกายกันเต็มเลยดูสิ พาเพลิน โอ้โห พี่พาเพลินไปนู่นแล้ว ลมเย็นมากเลยทุกคน เพราะว่าข้างหน้านั่นเป็นทะเล นู่นนะคะ เป็นทะเล อากาศดีมาก ไปแล้ว พี่พาเพลินไปแล้ว โอ้ แม่จะไม่ทันแล้วเนี่ย แม่ต้องลัดสนามไปแล้ว โอ้ย พี่พาเพลินรออยู่ แม่ลองวิ่งให้ทันนี่ แม่วิ่งให้ทันพาเพลินนี่ โอ้ ตรงนู้นเป็นน้ำทะเลนะทุกคน พระอาทิตย์กำลังตกดินสวยมาก โอ้โห พี่พาเพลินพาถ่ายเร็วมาก โอ้โห โอ้โห กินนมมาแล้วกล่องนึงนะ ก็เลยแบบว่า แข็งแรงมาก สวนสาธารณะกว้างมากเลยนะ ก็มีคนมาวิ่งออกกำลังกาย พ่อป๊าป๊าไม่เอารองเท้าพ่อไปถึงไหนเนี่ย ออกกำลังกายดีต่อสุขภาพนะเด็กๆ เพราะว่าทำให้ เหงื่อออกสารพิษออกมาจากเหงื่อ เราก็แข็งแรง พาเพลินรอแม่ด้วย โอ้ยแม่ตามพาเพลินไม่ทันแล้วเนี่ย พาเพลิน โอ้ย พาเพลินไต่เร็วมากแม่ต้องรีบวิ่งแล้ว เดี๋ยวพาเพลินไปเป็นอันตราย แม่วิ่งออกกำลังกายแม่ก็ สุขภาพแข็งแรงด้วย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเหงื่อจะออกไหมเนี่ย เหงื่อไม่ออกเพราะว่าลมมันเย็นมากอะทุกคนเห็นไหมเวลาแม่วิ่งอะลมมันเข้ามาในโทรศัพท์ พี่ประเพลินก็วิ่งหนีแม่ใหญ่เลย โอ๊ยเดี๋ยวแม่ว่าแม่ แม่วิ่งดักดีกว่า แม่ไปดักตรงนู้นดีกว่า ทุกคน แม่วิ่งตามไม่ทันแล้ว แม่วิ่งไปดัก แม่วิ่งไปดักตรงนี้ นี่แม่แอบตรงนี้ดีกว่า เอ้าพี่ประเพลินหนีแม่ไปแล้ว พี่ประเพลิน พี่ประเพลินดูนั่นนั่นนั่น ดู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 พี่ประเพลินพี่ประเพลินหนีแม่ นี่ทุกคนทุกคนทุกคนพี่ประเพลินมาโผล่ตรงนี้แล้ว พี่ประเพลินโผล่ตรงนี้แล้ว พี่ประเพลิน เร็วมาก ไปแล้ว โอ้ย แม่เหนื่อยมากนะทุกคน โอ้ยให้พี่ประเพลินวิ่งไปหาป๊าป๊านู่น เจอป๊าป๊าแล้ว โอ้ยแม่วิ่งไม่ทัน นี่ นี่คือทะเลค่ะ นี่ นู่นตรงนู้นก็เป็นเกาะนะคะน่าจะเป็นเกาะสีชังนะตรงนู้นน่ะที่มีภูเขาน่ะ ตรงนี้เป็นศรีราชานะทุกคน โอ้ย เอ้า แม่ไม่ทันแล้วเนี่ยต้องปล่อยให้พ่อกับลูกเขาวิ่งไปนู่นวิ่งไปตรงไหนแล้ววะ แม่ต้องมองเสื้อป๊าป๊าไว้สีแดง โอ้ยป๊าเพิ่นนี่เร็วจริง แม่ขาแข็งเลยเนี่ย
ทำอะไร
โอ้ย โอ้ยแม่นั่งรอตรงนี้ดีกว่า ขาแม่ถ้าใครยังไม่เคยออกกำลังกายนะ เวลาเรามาออกนะเราไม่ได้วอร์มนะ เส้นเราจะตึง เส้นเราแบบ ยังไม่ได้แบบ วอร์มไง มันก็เส้นตึงเหนื่อย โอ้ย มันจะทำให้เราอะแขนขาเจ็บได้นะทุกคนเราต้องวอร์มก่อน นั่นนั่นไม่รู้พี่ประเพลินจะมาทางนี้ไหมเนี่ยมาแล้วมาแล้ว แม่ตั้งกล้องถ่ายไว้ตรงนี้ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วอยู่นู่นอยู่นู่นดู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 มาแล้ว ดูดิดูดิ อ๋อ โอ้โหโอ้โหจะทะลุทะเลไหมเนี่ย ลุกมานี่แล้ว ลุกมานี่แล้ว
ขี่ลงทะเลหรือไง
ไม่
เมื่อกี้ขี่ไวมาก
ไวมาก แต่แต่จักรยานตรงนี้มันเบาไงแล้วก็เลยเซ็งทรงตัวไม่ค่อยได้นะต้องจักรยานตัวอัน
อืมเมื่อกี้เมื่อกี้เร็วๆแล้วไอ้พวงมาลัยสาย
อัน ใช่มันสายน่ะต้องต้องต้องซื้ออันที่
แฮนด์สาย
ที่มันหนัก นู่นไปนู่นแล้วเอง โอ้ โอ้โห ป๊าป๊าวิ่งไปนู่นแล้ว มีขาไถอยู่คนหนึ่งนู่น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 มีเด็กขาไถเป็นเพื่อนอยู่คนหนึ่ง โอ้โห โอ้โหเผลอไม่ได้เลยนะพี่ประเพลินไวมากเลยนะ โอ้อุ้ยล้มแล้ว วิ่งหนีป๊าป๊าจนล้มเลย ไม่รู้เจ็บหรือเปล่านะ จะร้องไห้หรือเปล่านะ ป๊าป๊าวิ่งเร็วมากเลย เดี๋ยวแม่ลองเดินไปดูดิ แต่ว่าใส่กางเกงขายาว ไม่รู้จะเจ็บหรือเปล่า ถ้าถ้าถ้าลุกขึ้นมาปั่นต่อแสดงว่าเจ็บไม่เยอะ อ้าวปั่นต่อแล้ว แสดงว่าเจ็บไม่เยอะ มันมืดทุกคนแม่ก็ซูมไม่ค่อยเห็น เร็วมาก โอ้โห โอ้โห พี่ประเพลินเร็วมาก แต่ให้พี่ประเพลินออกกำลังกายก่อนนะทุกคน ป๊าวิ่งไม่ทันแล้ว เด็กๆออกกำลังกายนะ ร่างกายแข็งแรงนะคะ มาแล้วพี่ประเพลินมาแล้ว โอ้ไม่รู้จะมาหาแม่ปะเนี่ย มาหาแม่แล้ว มาหาแม่แล้ว เป็นไงบ้างพี่พาเพลิน เมื่อกี้ล้มเหรอคะ
ใช่
ไปทำยังไงถึงล้มอะคะ
ไปแล้ว
ไปแล้วไม่เหนื่อยเลยโอ้โห
บอกว่าป๊าบอกไม่ย้อนสอนเลยลูก